ช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้เราจะมาแกะนวมที่เราสั่งจากลาซาด้าสองอันลายเสือ สีดำกับสีน้ำเงิน เรามาดูกันจะเป็นยังไง
แกะเลย
ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใครอยากสั่งก็สั่งในลาซาด้า
ออกแรงหน่อยเด้
เนี่ย เนี่ย
แกะมาใส่ วัสดุเป็นไง
วัสดุทำมาจากหนัง พี ยู ครับ
หนัง พี ยู คือหนังอะไร
ก็คือหนังนะครับ โอ้เว้ย
มันเป็นไงครับไหมพอดีเปล่า
ดูหนู
อ้าว อะไร นิ้วโป้งก็ใส่ไปดิแล้วก็สี่นิ้วก็เหยียดออกมาก่อนสิว่าเฮ้ย อ้าวทำไมอ่ะมันครับเหรอมีอะไรข้างในเปล่า
อะไร เชือกอะไร
อะไร เฮ้ยใครจะถือกล้องให้
ใหญ่ยังอ่ะ
ใหญ่อะไรยังใส่ไม่เข้าเลยมันใหญ่อะไร แบมือออกสิ ก็นี่เป็นเปล่าวะ อ้าว ก็แหย่แบมือเข้าไปนิ้วโป้งก็ใส่รูนี้ไปเนี่ย ได้ยัง ไหนเรื่อง แบดิแบมือดิ ไหนนิ้วโป้งถึงไหนแล้วนิ้วมือถึงไหนอ้าวทำไมไม่เข้าไปอ่ะมันจะได้แค่นั้นเหรอ กระดึบกระดึบเข้าไปอีก ก็อย่าพึ่งรัดเต้กระดึบกระดึบเข้าไปอีกอะไรมันจะเข้าได้แค่ฝ่ามือมั่ว เหยียดออกมาก่อนดิ อ้าวแล้วมันทำไมมัดไว้อย่างเงี้ย เวียนอะไรดิ อ้าว <laughs> ใส่เข้าไปมันยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
มัน ส่งอยู่เนี่ยมัน
สุดแล้วเหรอ อ้าว ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม จริงเหรอ <laughs> มันเข้าไปน้อยจังอ่ะ แล้วมันกำได้ไหมน่ะ
ได้
ไหน แล้วนิ้วมืออยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยนะนิ้วมืออยู่แค่ตรงเนี้ยนะ อ้าว นิ้วโป้งอ่ะเนี่ยเหรอ อ้าว แล้วมันไหนสันมืออยู่ตรงไหนทีเนี้ย
ไหน
แล้วนิ้วมือไม่หักเลยเวลาต่อย อุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะ ขอขอใหม่ดิขอใหม่ดิ อุ้ยอุ้ยเอ้ยรู้สึกเป็นไง
ไม่เจ็บ
เจ็บดิ <laughs> เอาใส่อีกข้าง งงกันนวมเว้ยเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้น มันมันสวมเข้าไปได้หน่อยเดียวทุกคน
ว้าวจับมาได้
โอ้แล้วฉันจะทำยังไงถึงถึงจะถ่ายได้นะทุกคน
โอ้ยใส่ไม่ได้โอ้ย แค่ตอนนี้เราใส่เสร็จแล้วเรามาดูนะครับทุกคน
เครื่องซักผ้ามีพังครับทุกคน
เนี่ยคนนั่งที่อยู่
เอามาลองลองดูสักหมัดนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงครับ กลับกล้องยังไง กลับตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่
กลับกล้องอ่ะ
นั่นมันถ่ายรูป
เวนแล้วดิ กลับกล้องไม่เป็นอ่ะ